CMG Podcast สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ CMG Podcast กับผมดร.พันธการธานนท์นะครับ เรายังอยู่กับเรื่องราวของสามก๊กกับหนังสือเรื่องสามก๊ก Romance of the Three Kingdoms ฉบับย่อเรียบเรียงโดยสาระบุญคงนะครับ เดินทางมาถึง EP ที่ 28 วันนี้มาร่วมลุ้นกันต่อนะครับว่าจะเกิดเหตุอะไรอีกบ้าง ติดตามได้ใน CMG Podcast วันนี้ครับ ตอนกวนอูแผลงฤทธิ์ ฝ่ายเล่าปี่อาศัยอยู่ในเมืองกีจิ๋วคิดถึงกวนอู เตียวหุยกับครอบครัวซึ่งพลัดไปอ้วนเสี้ยวเห็นหน้าเล่าปี่เศร้าหมองจึงถามว่า ท่านมีความวิตกสิ่งใด เล่าปี่จึงบอกว่า คิดถึงครอบครัวและน้องทั้งสอง อีกประการหนึ่งก็คือได้เกิดมาเป็นชายแต่คิดทำนุบำรุงแผ่นดินไม่สำเร็จข้าพเจ้าจึงไม่สบายใจเช่นนี้ อ้วนเสี้ยวได้ฟังดังนั้นจึงว่า เรายกกองทัพไปตำบลลิหยงหวังจะกำจัดโจโฉเสียพอดีเป็นฤดูหนาวเราจึงให้งันเหลียงคุมทหารตั้งค่ายอยู่ปลายแดนเมืองฮูโต ตัวเรายกกลับมาตอนนี้เป็นฤดูร้อนแล้วท่านอย่าวิตกเลยเราจะยกทัพไปตีเมืองฮูโต เตียนห้องได้ยินอ้วนเสี้ยวว่าดังนั้นจึงว่า เมื่อโจโฉยกไปตีเมืองชีจิ๋วนั้นข้าพเจ้าได้แนะนำให้ท่านยกไปตีเมืองฮูโตท่านก็ไม่ไป บัดนี้โจโฉได้เมืองชีจิ๋วแล้วและกลับมารักษาเมืองฮูโตไว้มั่นคงนัก ขอให้ท่านงดการเดินทัพไว้ก่อน ตราบเมื่อโจโฉยกกองทัพไปกระทำย่ำยีเมืองใดจึงค่อยยกไปตีเมืองฮูโตเห็นจะได้โดยง่าย อ้วนเสี้ยวได้ฟังดังนั้นจึงว่าแก่เล่าปี่ว่า คำเตียนห้องทัดทานไว้ท่านจะเห็นประการใด เล่าปี่จึงว่าโจโฉทำการหยาบช้ามิได้ยำเกรงพระเจ้าเฮียนเต้และท่านมานิ่งอยู่ไม่คิดกำจัดศัตรูราชสมบัติเสียนั้นไม่ควร อ้วนเสี้ยวได้ฟังดังนั้นก็เห็นด้วย จึงให้เตรียมทหารไว้ให้พร้อมแต่เตียนห้องก็ทัดทานเตือนสติอ้วนเสี้ยวอีกครั้ง ท่านเจ้าเมืองกีจิ๋วจึงให้เอาเตียนห้องไปจำคุกไว้ อ้วนเสี้ยวจึงให้หนังสือไปถึงงันเหลียงซึ่งคุมทหารอยู่ตำบลลิหยงนั้นให้เป็นกองหน้า ฝ่ายงันเหลียงเมื่อแจ้งในหนังสือแล้วก็ยกกองทัพล่วงเข้าไปแดนเมืองฮูโต ถึงตำบลแปะแปะก็ให้ตั้งค่ายมั่นอยู่ อ้วนเสี้ยวนั้นก็พาเล่าปี่ยกกองทัพหนุนไป ฝ่ายโจโฉเมื่อทราบว่าอ้วนเสี้ยวเคลื่อนทัพเข้ามาในแดนเมืองฮูโตเช่นนี้แล้วจึงจัดแจงทหารยกไป กวนอูรู้ดังนั้นจึงเข้าไปหาโจโฉ แล้วขออาสาไปเป็นทัพหน้า โจโฉจึงว่าการศึกแต่เพียงนี้ไม่ต้องร้อนถึงท่านหรอกแม้เราไปทำสงครามแก่อ้วนเสี้ยวขัดสนประการใด จึงจะให้มาเชิญท่านต่อภายหลัง กวนอูได้ฟังดังนั้นก็ลาโจโฉกลับมาที่อยู่ โจโฉจึงจัดทหารแยกออกเป็น3กองแล้วยกกองทัพออกจากเมืองฮูโต โดยโจโฉ ให้ทหารสองกองแยกไปต้านทานทัพอ้วนเสี้ยวส่วนโจโฉนั้นยกไปรบกับงันเหลียงที่ตำบลแปะแบะ เมื่อกองทัพของโจโฉกับงันเหลียงตั้งประจันหน้ากันแล้วโจโฉก็สั่งให้ซงเหียนคุมทหารไปรบกับงันเหลียงแต่ซงเหียนก็ทานกำลังของงันเหลียงได้เพียง3เพลง งันเหลียงก็เอาง้าวฟันซงเหียนตกม้าตาย โจโฉเห็นดังนั้นก็ตกใจ งุยซกจึงอาสาออกไปรบกับงันเหลียงเพื่อแก้แค้นให้กับซงเหียนผู้เป็นเพื่อนรัก โจโฉมีความยินดีจึงเกณฑ์ทหารให้งุยซก งุยซกออกไปรบกับงันเหลียงได้ยกหนึ่ง งันเหลียงก็เอาง้าวฟันงุยซกตัวขาดออกไปเป็นสองท่อน ทหารทั้งปวงก็แตกกลับมาค่าย โจโฉเห็นดังนั้นจึงปรึกษาทหารทั้งปวงว่าผู้ใดจะอาสาไปจับงันเหลียงมาได้ ซีหลงก็อาสาโจโฉออกไปกระทำการแต่ซีหลงก็ทานฝีมืองันเหลียงมิได้ ก็ถอยกลับมาค่าย พอเวลาพลบค่ำโจโฉกับงันเหลียงต่างก็รักษาค่ายมั่นเอาไว้ โจโฉจึงปรึกษากับทหารทั้งปวงว่า ผู้ใดจะต้านทานงันเหลียงได้ ซีหลงจึงว่าข้าพเจ้าเห็นแต่กวนอูผู้เดียวจะต่อสู้กับงันเหลียงได้ แม้กวนอูฆ่างันเหลียงได้แล้วอ้วนเสี้ยวรู้ก็จะฆ่าเล่าปี่เสียกวนอูก็จะเป็นศิษย์แก่ท่าน โจโฉเห็นชอบด้วยจึงให้ทหารรีบไปตามตัวกวนอูมา กวนอูก็รีบมาหาโจโฉที่ค่ายโจโฉเห็นกวนอูมาก็มีความยินดีแล้วว่า งันเหลียงทหารอ้วนเสี้ยวมีฝีมือมากฆ่าซงเหียนและงุยซกเสียเราจึงให้ท่านมาหวังจะให้รบด้วยงันเหลียง กวนอูได้ฟังดังนั้นก็ขึ้นไปดูท่วงทีของงันเหลียงบนเนินเขาแล้วก็ลาโจโฉขึ้นมาควบฝ่าทหารงันเหลียงออกไป ฝ่ายทหารงันเหลียงมิทันรู้ตัวครั้นเห็นกวนอูควบม้าออกมาก็ตกใจกลัว ต่างคนต่างหลบหลีกไปเป็นอันมากกวนอูควบม้าไปด้วยกำลังเร็วจะใกล้ถึงม้างันเหลียง งันเหลียงเห็นกวนอูก็หมายใจว่าเป็นน้องเล่าปี่จะบอกข่าวเล่าปี่ก็มิทันพอกวนอูเอาง้าวฟันงันเหลียงคอขาดตาย กวนอูจึงเอาศีรษะงันเหลียงกลับมาให้โจโฉที่ค่าย โจโฉก็มีความยินดีสรรเสริญกวนอูเป็นอันมาก ฝ่ายทหารงันเหลียงแตกกระจัดกระจายไปถึงกองทัพอ้วนเสี้ยวจึงบอกเนื้อความให้ฟังทุกประการ ชีสิวจึงรายงานข่าวการศึกนี้ให้อ้วนเสี้ยวได้ทราบ อ้วนเสี้ยวได้ฟังดังนั้นก็โกรธ จึงว่าแก่เล่าปี่ว่า น้องท่านไปเป็นทหารโจโฉแล้วมาฆ่าทหารเอกของเราเสียชนี้ก็เห็นว่าท่านเป็นพวกโจโฉแกล้งเข้ามาอยู่เป็นไส้ศึกจะเลี้ยงไว้ไม่ได้ อ้วนเสี้ยวก็สั่งให้ทหารเอาตัวเล่าปี่ไปฆ่าเสีย เล่าปี่ได้ฟังดังนั้นก็ตกใจจึงว่าแก่อ้วนเสี้ยวว่าเหตุไฉนท่านมาดูเบาฟังความข้างเดียวชนี้ อันทหารหน้าแดงหนวดยาวนั้นจะมีแต่กวนอูผู้เดียวหรือขอท่านจงพิเคราะห์ดูให้แน่ก่อน อ้วนเสี้ยวเป็นคนไม่ยั่งยืนครั้นได้ฟังเล่าปี่ว่าดังนั้นก็กลับโกรธชีสิวว่าแกล้งเจรจาจะให้ตนเองฆ่าเล่าปี่เสียแล้วอ้วนเสี้ยวก็ชวนเล่าปี่กินโต๊ะ คิดอ่านจะยกไปแก้แค้นโจโฉ บุนทิวจึงว่าแก่อ้วนเสี้ยวว่า ทหารโจโฉฆ่างันเหลียงเสียนั้นข้าพเจ้าจะขออาสาไปรบโจโฉ อ้วนเซียวได้ฟังดังนั้นก็มีความยินดีแล้วเกณฑ์ทหารให้บุนทิวพร้อมกับจัดแจงเรือรบเพื่อให้บุนทิวและบรรดาทหารใช้ข้ามแม่น้ำฮองโหไปรบกับโจโฉ ชีสิวจึงทัดทานอ้วนเซียวขึ้นว่าการที่ให้บุนทิวยกทัพข้ามแม่น้ำไปนั้นเกรงว่าโจโฉจะนำกำลังทหารมาคอยสกัดไว้ อ้วนเซียวได้ฟังดังนั้นก็โกรธจึงด่าว่าชีสิวด้วยถ้อยคำอันรุนแรง แต่นั้นมาชีสิวก็ทำป่วย มิได้คิดอ่านราชการด้วยอ้วนเซียวอีก บุนทิวก็นำทัพข้ามแม่น้ำฮองโหไป ส่วนเล่าปี่ที่อาสาติดตามบุนทิวไปด้วยนั้นบุนทิวก็ให้คุมกำลังทหารอีกกองหนึ่งอยู่ที่ฝั่งโดยที่ไม่ได้ข้ามแม่น้ำฮองโฮไปด้วย ฝ่ายโจโฉไม่ได้ทราบว่าบุนทิวคุมทหารมาเช่นนั้นก็จัดแจงเอาทหารกองหลังยกมาเป็นกองหน้า เอาทหารกองหน้ามาเป็นกองหลัง แล้วให้คุมเอาเกวียนซึ่งบรรทุกเสบียงนั้นไปหน้าทหารทั้งปวง ลี้ยอยเห็นโจโฉ จัดกระบวนทัพเช่นนี้ก็กล่าวเตือนสติขึ้นโจโฉจึงว่าท่านอย่าวุ่นวายไปเลยซึ่งจะได้เสียประการใดนานไปจึงจะเห็นความคิดเรา แล้วโจโฉก็รีบยกทัพไปถึงกลางทาง ทัพหน้าโจโฉพบทัพบุนทิวได้รบพุ่งกันเป็นสามารถ กองลำเลียงโจโฉ ซึ่งคุมเสบียงไปนั้นไม่สันทัดในการสู้รบก็แตกกระจายไปทิ้งเสบียงอาหารเสีย ทหารบุนทิวได้เสบียงและอาวุธเป็นอันมาก เมื่อบุนทิวนำทหารรุกไล่กองทัพของโจโฉต่อมานั้น โจโฉจึงพาทหารทั้งปวงเข้าไปแอบเนินเขาอยู่แล้วให้ทหารลงจากม้าถอดเกราะเสีย แต่ทหารที่ใกล้ตัวโจโฉนั้นให้ถืออาวุธไว้ และทหารทั้งปวงเห็นกองทัพบุนทิวยกมาใกล้ก็ตกใจชวนกันวุ่นวายว่าจะถอยไปอยู่ณค่ายแปะแบะ ซุนฮิวนั้นรู้อัธยาศัยโจโฉ ครั้นเห็นทหารระส่ำระสายดังนั้น จึงห้ามทหารทั้งปวงว่าอย่าวุ่นวายไปเลยครั้งนี้เราได้ทีอยู่แล้ว โจโฉได้ยินซุนฮิวว่าก็ชอบใจ จึงหัวเราะแล้วพยักหน้าให้ซุนฮิว ฝ่ายทหารบุนทิวครั้นยกมาถึงกองทัพโจโฉ อยู่ในเงื้อมือเขามิได้ตั้งมั่นก็เข้าตีชิงม้าอาวุธเรี่ยรายไม่เป็นกระบวนทัพ ฝ่ายโจโฉได้ทีแล้วก็ให้ทหารออกรบพุ่งล้อมบุนทิวกับทหารเลวไว้ บุนทิวเห็นจะต้านไม่ได้ก็ขับม้าฝ่าทหารหนีออกจากที่ล้อมไปแต่ผู้เดียว โจโฉก็ร้องให้ทหารของตนไล่จับบุนทิว เตียวเลี้ยวกับซิหลงอาสาโจโฉออกไล่ติดตามบุญทิวแต่บุญทิวก็หันกลับมายิงเกาทันสกัดเอาไว้ ลูกเกาทันดอกหนึ่งก็ปักเข้าไปที่หน้าผากของเตียวเลี้ยวซิหลงจึงพาเตียวเลี้ยวกลับไปหาโจโฉ ฝ่ายกวนอูเห็นดังนั้นก็ถือง้าวพาทหาร12คนออกสกัดหน้าบุญทิวกวนอูกับบุญทิวจึงขับม้าเข้ารบกันบุญทิวเห็นจะต้านทานมิได้ก็ชักม้าถอยหนีจะกลับไปหากองทัพเล่าปี่ กวนอูก็ขับม้าเซ็กเทาไล่ไปด้วยฝีเท้าอันรวดเร็วทันม้าบุญทิวเข้ากวนอูจึงเอาง้าวฟันบุญทิวตกม้าตาย โจโฉอยู่บนเนินเขาและเห็นดังนั้นก็ให้ทหารไล่ฆ่าฟันทหารบุญทิวล้มตายเป็นอันมาก ทหารซึ่งเหลือนั้นก็แตกกระจัดกระจายเสบียงและอาวุธซึ่งเสียไปนั้นก็ได้คืนมาสิ้น ฝ่ายเล่าปี่ยกทหาร 30,000 หนุนมายังไม่ทันข้ามแม่น้ำฮองโหก็ได้ทราบว่ากองทัพของบุญทิวแตกเสียแล้ว ส่วนตัวของบุญทิวนั้นถูกทหารหน้าแดงหนวดยาวฆ่าแล้ว เล่าปี่รู้ดังนั้นก็ตกใจ และไปฟากโน้นเห็นทหารโจโฉเป็นอันมากมิได้เห็นกวนอู เห็นแต่ธงแดงเขียนอักษรชื่อกวนอูเล่าปี่ก็มีความยินดีแต่ครั้นจะคอยให้เห็นตัวกวนอู ทหารโจโฉก็ลงเรือข้ามฝั่งมาเป็นอันมากเล่าปี่ก็ตกใจจึงพาทหารถอยกลับมาฝ่ายอ้วนเสี้ยวเมื่อรู้จักกัวเต๋าสิมโพยว่าบุญทิวถูกทหารโจโฉซึ่งหน้าแดงหนวดยาวชื่อกวนอูฆ่าอ้วนเสี้ยวก็โกรธ พอเห็นเล่าปี่เดินเข้ามาอ้วนเสี้ยวจึงสั่งให้เอาตัวเล่าปี่ไปฆ่าเสีย เล่าปี่จึงถามว่า โทษข้าพเจ้ามีผิดสิ่งใดท่านจึงมีคำสั่งเช่นนี้ อ้วนเสี้ยวจึงตอบว่า ครั้งก่อนเราก็ยกโทษเสียทีหนึ่งแล้วบัดนี้ตัวแกล้งให้น้องของท่านมาฆ่าทหารเอกของเราอีกเล่าเหตุใดท่านจึงว่าไม่มีโทษ เล่าปี่จึงว่า ถึงกระนั้นก็ดีขอให้ข้าพเจ้าแจ้งเนื้อความแก่ท่านสักข้อหนึ่งก่อนถึงจะฆ่าเสียก็ตามเถิด แล้วว่าแต่ก่อนนั้นโจโฉมีใจรังเกียจข้าพเจ้าเป็นอันมากคิดจะฆ่าข้าพเจ้าเสีย บัดนี้รู้ว่าข้าพเจ้ามาพำนักอาศัยอยู่กับท่านจะเป็นกำลังคิดการสืบไปจึงแกล้งใช้กวนอูมาให้ฆ่าทหารท่านเสียถ้าท่านแจ้งก็จะโกรธข้าพเจ้าอุปมาเหมือนโจโฉ ยืมมือท่านให้ฆ่าข้าพเจ้าเสีย กวนอูเห็นจะไม่รู้ว่าข้าพเจ้ามาอยู่กับท่านจึงอาสาโจโฉมาฆ่าทหารท่านเสีย ถ้าข้าพเจ้ามีหนังสือไปถึงกวนอูรู้แล้วก็จะมาหาข้าพเจ้าได้เป็นกำลังท่านสืบไป ซึ่งท่านเสียทหารสองคนนั้นอุปมาเหมือนหนึ่งเสียเนื้อสองตัวถ้าท่านได้กวนอูมาไว้เหมือนหนึ่งเสือเห็นจะดีกว่าเนื้อสองตัวอีกอ้วนเซียวได้ฟังดังนั้นก็มีความยินดีจึงว่าแก่สิมโพยกัวเต่าว่าท่านทั้งสองนี้คิดอ่านยุยงจะให้เราฆ่าเล่าปี่ผู้สัตย์ซื่อต่อแผ่นดินคนทั้งปวงรู้ก็จะครหานินทาเรา แล้วอ้วนเสี้ยวก็ขับสิมโพยกัวเต๋าไปจากที่นั่น เชิญเล่าปี่มานั่งจากนั้นเล่าปี่ก็ให้แต่งหนังสือไปถึงกวนอูแต่ยังไม่มีผู้ใดรับอาสาลอบนำไปส่งให้กับกวนอู ในขณะนั้นอ้วนเสี้ยวก็ให้ถอยทัพมาตั้งอยู่ที่ตำบลบูเอียง ฝ่ายโจโฉ เมื่ออ้วนเสี้ยวไม่ยกมารบพุ่งก็ให้แฮหัวตุ้นอยู่รักษาค่ายที่ตำบลกัวต๋อแล้วโจโฉก็พากวนอูถอยทัพกลับเข้าเมืองฮูโตจากนั้นก็แต่งโต๊ะเลี้ยงกวนอูและทหารทั้งปวงโจโฉจึงว่าแก่ลิยอยว่า ซึ่งเราให้กองลำเลียงขึ้นไปเป็นกองหน้านั้นท่านมิได้ล่วงรู้ว่าเราคิดกลศึกจึงได้ทัดทานเราแต่ซุนฮิวนั้นรู้ความคิดเราผู้เดียว ทหารทั้งปวงซึ่งกินโต๊ะอยู่ได้ฟังดังนั้นก็สรรเสริญโจโฉว่ามีสติปัญญาคิดกลศึกหาผู้เสมอมิได้ ขณะนั้นม้าใช้ก็มาแจ้งข้อราชการกับโจโฉว่า มีนายโจรสองคนชื่อเล่าเพกกับกงเต๋าทำการตีชิงทรัพย์สินของราษฎรอยู่ที่เมืองยีหลำ กวนอูได้ยินดังนั้นจึงขออาสาโจโฉไปปราบปรามนายโจรทั้งสองนี้โจโฉก็อนุญาตไปตามนั้นโดยให้อีกิมกับงักจิ้นไปกระทำการด้วยกวนอูอีกิมงักจิ้นก็ลาโจโฉ คุมทหาร 50,000 นายยกออกจากเมืองฮูโต ฝ่ายกวนอูเมื่อยกทัพมาถึงแดนเมืองยีหลำ ก็ให้ตั้งค่ายมั่นอยู่ ครั้นเวลากลางคืนกองตระเวนจับเฉลยได้สองคน คุมตัวเอามาให้แก่กวนอู กวนอูก็เห็นว่าหนึ่งในเฉลยนี้คือซุนเขียนพรรคพวกของตนและเล่าปี่ กวนอูจึงขับคนทั้งปวงให้ออกไปอยู่ข้างนอก แล้วกวนอูก็สนทนากับซุนเขียนถึงเรื่องราวที่พลัดพรากกันไปตั้งแต่เมืองชีจิ๋วแตก ผลของการสนทนาในครั้งนี้ทำให้กวนอูได้ทราบว่า เล่าปี่หนีไปอาศัยอยู่กับอ้วนเสี้ยวซุนเขียนก็กล่าวต่อไปว่าข้าพเจ้าก็ได้ว่ากล่าวเกลี้ยกล่อมเล่าเพกกงเต๋าให้ยอมเข้าด้วยเล่าปี่ จะได้ช่วยคิดการกำจัดโจโฉเสียให้จงได้ เวลาพรุ่งนี้เล่าเพกกับกงเต๋าจะยกมารบแล้วจะทำเป็นเสียทีออกไปให้ท่านมีความชอบไว้แก่โจโฉ แล้วจะให้พาพี่สะใภ้ทั้งสองไปหาเล่าปี่ณเมืองกีจิ๋ว กวนอูได้ฟังดังนั้นก็มีความยินดีจึงว่า เมื่อเรามีชัยแก่เล่าเพกกงเต่าแล้วเราจะกลับเข้าเมืองฮูโต จะลาโจโฉแล้วจึงพาพี่สะใภ้เราไปหาเล่าปี่ กวนอูสนทนากับซุนเขียนจนกระทั่งถึงเวลาสองยามจึงให้ทหารที่สนิทนั้นลอบส่งซุนเขียนกับทหารคนหนึ่งนั้นออกไปจากค่าย ครั้นเวลาเช้ากวนอูจึงจัดแจงทหารยกไปรบกับพวกโจร เล่าเพกกับกงเต๋าก็ทำเป็นพ่ายแพ้ต่อกวนอูแล้วถอยทัพหนีไป และกวนอูก็สามารถปราบปรามหัวเมืองทั้งปวงบรรดาที่ขึ้นกับเมืองยีหลำได้สำเร็จกวนอูก็กลับไปแจ้งเนื้อความให้โจโฉได้ทราบ โจโฉก็แต่งโต๊ะเลี้ยงกวนอูและปูนบำเหน็จทหารตามสมควร เมื่อกินโต๊ะเสร็จสิ้นแล้วกวนอูก็ลาโจโฉกลับมาที่อยู่จากนั้นก็เข้าไปคำนับพี่สะใภ้ทั้งสองแต่ก็ไม่ได้เล่าเรื่องที่เล่าปี่หนีไปอยู่กับอ้วนเสี้ยวให้พี่สะใภ้ได้ทราบ จนกระทั่งมีทหารคนสนิทของเล่าปี่ซึ่งไปทับกับกวนอูเล่าเนื้อความในข้อนี้ให้ภรรยาทั้งสองคนของเล่าปี่ได้ทราบ กวนอูจึงบอกว่า ข้าพเจ้าจะบอกเนื้อความโดยจริงนั้นเกรงคนทั้งปวงจะรู้แล้วจะแจ้งไปถึงโจโฉ โจโฉก็จะคิดอ่านป้องกันไว้ไม่ให้ไปหาเล่าปี่โดยสะดวกข้าพเจ้าจึงยังไม่ได้บอก นางกำฮูหยินจึงว่า บัดนี้รู้ข่าวแล้วจงคิดอ่านการซึ่งจะไปหาเล่าปี่จงเร็ว กวนอูก็ลาพี่สะใภ้มาแล้วคิดอ่านหาหนทางที่จะไปหาเล่าปี่จนมิเป็นอันกินอันนอน เรื่องราวกำลังเข้มข้นและสนุกเลยนะครับ และสำหรับตอนหน้ามาร่วมลุ้นกันต่อว่าจะเกิดเหตุอะไรอีกบ้าง ติดตามได้ใน CMG Podcast EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ